มารีบกลับ นะระวังเรื่องโควิดของนี้มันไม่เข้าใครออกใครโควิดเนี่ย มาลองมา เอา โอเคครับ ท่านผบตรท่านเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องของโควิดที่ระบาดเนี่ยนะครับก็ให้ผมลงมา มาตรวจเยี่ยมให้ขวัญกำลังใจโดยที่ท่านผบตรที่ท่านมอบให้ ทั้งหน้ากากทั้งถุงมืออะไรนี้นะครับก็ประกอบกับในเรื่องของยาเสพติดด้วย ท่านก็ให้มาดูเรื่องชุมชนยั่งยืนซึ่งเป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วจะเป็นยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยนะครับเข้ามาดูความ คืบหน้าความก้าวหน้าแล้วปัญหาข้อขัดข้องมีอะไรบ้างเนี่ยที่จะดำเนินการต่อไปนะครับ ก็มาเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ทุกนายนะครับตอนนั้นปัจจุบันเนี่ยครับ
ครับผม
หาร เอ่อ สืบสวนสามของ เอ่อปจวศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ฝ่ายนะอันนี้เป็นงานปราบปรามนะครับ เอ่อและขยายไปทีละเครือข่ายทีละเครือข่ายได้มาอีกสี่เครือข่าย
ที่เป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับ ได้รายย่อยมาอีกหก จากเครือข่ายชุมชนยั่งยืนครับว่ามีกลุ่มผู้เสพในพื้นที่ขยายผลการจับกุมไปได้ อ่าผู้ต้องหานะครับยาบ้าที่ตรวจยึด ได้ของกลางประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน เม็ดนะครับ
ครบเดียวกันทั้งหมด ตอนนี้อ้อมมาจาก พม่ามาลาวแล้วมา
อ๋อมันย้อนกลับมาใช่ไหมฮะ
สองคน จากผู้เสพ
อันนี้มากเนาะ
ถ้าเราไปจับเป็นล็อตเป็น สี่ห้าหมื่นเป็นแสนนี่ค่อนข้างจะยากเราก็ต้องขยายทำลายเครือข่ายไปทีละชุดทีละชุด
แนวชายแดนของภาคสามผมเชื่อว่าน้อยนะครับ น้อยลงในช่วงนี้นะครับอาจจะด้วยสถานการณ์โควิดด้วย ที่จับได้ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ระดับหลักหมื่นนะครับที่ข้ามแนวลำน้ำโขงมานะครับเพราะว่าเรามีการ ใช้แผนนะครับพิทักษ์ลำน้ำโขงนะครับก็มีกำลังเนี่ยไปวางตามจุด ที่ เขมราชกับชานิมานรวมกันสามสิบสามจุดครับแล้วก็มีการ ซักซ้อมแผนเผชิญเหตุในการปิดหัวท้ายถนน ไว้พร้อมครับเพราะฉะนั้นการจับกุมในช่วงนี้เนี่ย ในเรื่องการป้องกันสกัดกั้นเนี่ยตามแนวชายแดน ของเราได้ผลดีนะครับรวมทั้งการข่าวที่เราได้รับมาตอนนี้เนี่ย เบาบางลงแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ทิ้งนะครับผมว่าถ้าเราหย่อนเมื่อไหร่เดี๋ยวมันก็มาอีกครับ ครับส่วนยาที่ทะลักในตอนในช่วงนี้ก็ไม่เยอะนะ มันน้อยลงจะเป็นรายย่อยๆเยอะนะครับตามชุมชนหมู่บ้านยังมีอยู่ถามว่ายาช่วงนี้เนี่ย ผมว่าขาดนะครับ เพราะว่าช่วง ไตรมาสที่ผ่านมามียาเข้ามาจากทางส่วนกลางย้อนกลับเข้ามาอีกจำนวนหนึ่งครับ ครับ